พอดีเจ้าหน้าที่ให้เข้าได้นะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ สิบบาทนะครับ
ต่างชาติห้าสิบ
ต่างชาติห้าสิบบาท กรม วัดอะไรวัดหงหยก วัดมเหยกหรืออะไรนะ
วัดมเหยง
วัดมเหยง อันนี้เป็นวัดตั้งแต่ สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่ง หนึ่งอะไรนะเมื่อกี้ หนึ่งสี่แปดหนึ่งครับพศสองสี่แปดหนึ่งครับ เอ้ยหนึ่งสี่แปดหนึ่ง วัด
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
เออหนึ่งเก้าปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับพศ เราจะเข้ามาด้านใน นี่ทางเข้าแล้วครับ ทางเข้าวัด เราจะพยายามดูทุกข้อทุกมุมครับ วัดสมัยก่อนเขาก็ สร้างด้วยอิฐแดงนะครับอิฐ อิฐแดงและดิฐเป็นอิฐนะครับ สมัยโบราณ แต่ก่อนจะเป็นอิฐแดง อิฐก็เหมือนเอาไปสร้างสมเด็จด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ กรุณาถอดรองเท้าเลยนะคะ เราจะเข้ามาด้านในนะครับ กรุณาถอดรองเท้า เป็นอิฐ แข็งแรงมาก อาจจะมีชำรุดบ้าง นี่เข้ามาด้านใน อันนี้จะเป็นโบสถ์นะครับ สมัย โอ้โหท่านใด มีความรู้บ้างครับว่า เป็นสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง หรืออย่างไร ไหว้ น่าจะเป็นอุโบสถ ด้านในจะจะไม่ให้จุดธูปนะครับเพราะว่าว่าด้านใน จะไม่ให้จุดธูปนะครับธูปแต่ละอันจะไม่มีการจุดเลยนะครับเทียนก็ไม่มีการจุด นี่ครับด้านใน จะไม่มีการจุดธูปใดๆสิ้นนะครับ ผมสังเกตธูปด้านในจะไม่มีใครจุดเลยนะครับ เรามาดูด้านหลังกัน มี แต่สมัย โบสถ์เก่าอะ วัด แล้วสร้างขึ้นสมัยย้อนไปห้าร้อยปี ผมว่าโหเป็นอะไรที่ว่า น่นน่นอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ว่าเขามีถนนที่ตัดไปพุ่นเลย
อืม
ข้ามสะพานไปทางวัด
นี่เป็นลาลาซ่องไปแล้วนะครับ อิฐ ดินแบบหล่อแบบโบราณนะครับ สมัย โอ้โห
แสดงว่าเจดีย์อยู่
อืม เจ้าหน้าที่ก็ใจดีใจดีนะครับของเจ้าหน้าที่ของ กรมศิลป์หรือกรมศิลปากร คนไทยก็สิบบาทนะครับ ต่างชาติห้าสิบบาท แล้วเราเข้าจะพาเดินเข้าดูด้านรอบๆโบสถ์ เป็นเจดีย์อะไรที่ว่ามันเก่าแก่มากนะครับสมัยอยุธยา อันนี้ยอดเจดีย์หัก เจดีย์หักหล่นลงมานะอยู่ในสภาพเดิมนะครับ เจดีย์จะหักจากด้านบนมา น่าจะไม่มีการเคลื่อนย้ายแล้วครับ อยู่หล่นลงมาสภาพไหนก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ เจดีย์หัก ปลายของเจดีย์ ปลายของเจดีย์ก็อยู่ยังไงก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ เป็น ดินอิฐแบบสมัยโบราณ บังเอิญฝั่งโน้นจะมีการ นั่งช้างนะครับ โน้นนะครับ นี่เป็นทั้งหมดเลยนะครับพื้นที่ของวัด น่าจะสร้างมาพร้อมกัน
ที่ที่สร้างนี่